เตรียมของครบแล้วเหรอคะ
ครบแล้วค่ะ
โอเค
เราจะไปแคมปิ้ง
ไปลุยขึ้นรถเลย
อุ้ย
ช่วยกันช่วยกัน
มาค่ะ
นะ ขอบคุณครับ แข็งแรงจังเลย
แม่คะอันนี้ของแม่เอาไปใส่ท้ายรถไหมคะ
ค่ะ ค่ะใส่ท้ายรถก็ได้ค่ะ มันเป็นพวกยา พวกทิชชู่อะไรพวกเนี้ยค่ะ ไม่เอาติดไป นั่งได้ไหมคะ
ได้
เต็มเลยค่ะ เต็มรถเลย
นี่ ขนาดเต็มขนาดนี้แล้วนะครับ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมพ่อยังจะเอาเครื่องบินไปอีก รักเครื่องบินมากไปหรือเปล่าคะเนี่ยพ่อ
ชอบมาก hobby อาร์ ซี Model นะคะ ฝากฝากช่องคุณพ่อด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อารีสอร์ทแล้ว
ตื่นเต้น อู้สวยมากเลยค่ะ โอ้ my god
อืม เข้ามาในเขตรีสอร์ทแล้วนะคะ ตอนนี้ Siris Starsresort
Star Resort
ใช่ค่ะ ถึงแล้วค่ะไป
ถึงแล้วค่ะอู้
ไหนแม่
ลงไป
ลมแรง
พี่แม่ลองพาไปดูหน่อยสิมีอะไร
ลมแรงมากเลยค่ะ
โอ
บ้าง
้
สวยมากเลยค่ะมีเต็นท์หลังใหญ่สุดเลยนะคะเนี่ย
หลังใหญ่สุดเหรอคะ สีเขียวนุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ชอบที่นี่มากๆเลยค่ะท่านผู้ชม ลมเย็นสบายจังเลย ตอนนี้นะคะน้องริมาก็มาถึงที่ Siris Starsresort แล้วค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดกางเต็นท์นะคะ
อืม นี่ จุดกางเต็นท์กว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีโซนกิจกรรมรอบกองไฟด้วย
อุ้ย คุณแม่ค่ะ มีชิงช้าด้วยค่ะ
ค่ะลูก ไหนตรงไหนชิงช้าคะ
นี่ค่ะ
โอเค ไป เดี๋ยวลองไปนั่งกันได้ อืม
ระวังเดินสะดุดสายเต็นท์นะครับ
ค่ะ
อืม นี่ไงคะ บึงน้ำตรงนี้สามารถมาตกปลาได้นะคะ
นี่ ใช่ค่ะ บึงน้ำตรงนี้สามารถมาตกปลา
นี่ใครที่เข้าพักที่รีสอร์ทนะคะ ทางรีสอร์ทให้ตกปลาได้ฟรีเลยค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
บรรยากาศดีมากๆเลยใช่ไหมคะลมเย็นมาก
ใช่ค่ะ ลมเย็นมาก
สบายเลย ที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเราไปว่ายน้ำกันเนาะ
ค่ะ หนูอยากว่ายตอนนี้
ตอนนี้ยังแดดร้อนอยู่ค่ะ ไปตอนช่วงเย็นๆดีกว่า เดี๋ยวจะไม่สบายเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นลานตรงกลาง เอาไว้แคมป์ไฟนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันเวลาเปิดไฟกลางคืนแล้วจะสวยขนาดไหน บรรยากาศดีมากเลยครับ
โอ้ย
Alright, come on.
มีปลาด้วยอ่ะ
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นแล้วนะคะ แดดก็เริ่มหมดแล้ว นี่เป็นเต็นท์ของน้องริมาเองค่ะ
好想你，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 这个人好想你，真的是不是好想你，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 如果我好想你，真的是不是好想你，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 是真正的好想你，真不是假假的好想你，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 是乖乖好想你，真的是是别好想你，好想你，好想你，好想你。
พระเอก เอ็ม วี หล่อจังเลย
วันนี้มาแคมปิ้ง พ่อก็เอาเครื่องบินมาบินด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
นั่นไง
จะสะดุดเพื่อ
สะดุดตั้งแต่เริ่มต้นเลย แล้วมันจะ take off มันจะ landing รอดไหมพ่อ
ผ่านอยู่ผ่านอยู่ รอดูรอดู
เนี่ยเฮียไปบินกันลูกไป
ไปไปบินกันลูกไป
อู้อ๋อ เมื่อกี้ฉันบอกว่า ยืนข้างนี้ได้ไหม
บินข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งได้ไหมอ่ะ
แล้วใครจะไปเก็บอะไรลูก
โอ้ my god
นก
เอาช้อนด้วย
เอาใส่ถาดยาง
ไม่เหมือนกับนกเลย แต่เท่านก
ไม่เป็นไร
อ่า landing นะครับ
Landing เหรอ
พ่อ land ตรงไหนได้เนี่ย โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
อย่าไปจับนะ
เรียบร้อย
โอ้ย land ได้ไงอ่ะ เจ๋งอ่ะ landing อย่างสวยงาม
อ่าเฮียหยิบมาเลยครับ จับตรงปีกนะลูก
ก่อกองไฟเหรอคะ
เราก่อนแล้วนะ
เดี๋ยวลุงเขาคงมาจุดไฟให้แหละเนาะ
หนาวใช่ไหมคะหืม
ดูหนาว
อ้าวหนูหนาว เดี๋ยวเขากอด
หนาวก็กินหมูกระทะเนี่ยค่ะ
อืม
ดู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 นี่นี่ใครที่กินน้ำแดงนี่คือผีดูดเลือดเลย
อ่ะสีแดงอ่ะ
แวมไพร์เหรอคะ คุณพ่อ
อิ่มแปร่ happy
บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวมาก ชุมนุมรอบกองไฟของเรา นี่เพิ่งมีคนมากางเต็นท์ตอนนี้ก็มีด้วยนะ ตื่นแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ การแคมปิ้ง นอนเต็นท์ครั้งแรกของหนูเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะ ยังไม่อยากตื่น
ยังไม่อยากตื่นเหรอ หนูได้ยินเสียงนกไหมคะ เสียงนกเยอะมาก นกมันปลุกตั้งแต่เช้าเลย
มีไก่ปนไปด้วย
อืม อากาศก็หนาวมากเลยด้วย คนยังไม่ตื่นจ้า เดี๋ยวเราก็ออกตื่นออกไปดู บรรยากาศข้างนอกเนาะว่าตอนเช้าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ แต่หนูยังไม่อยากลุกเลยอะไม่สบายมาก
<laughs> เมื่อวานเล่นน้ำหนักไปหน่อยใช่ไหมคะ
มีคนเฝ้าวัว
เด็กๆวัว อืม
มีคนเฝ้าวัว
ใช่ค่ะต้องมีเขาเขาเรียกว่าคนเลี้ยงวัว
คนเลี้ยงวัว
อ่าเพียบเลย อุ้ยหนาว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 
หนาวอ่ะ แม่ค่ะแกะค่ะหนูเจอแกะค่ะหนูขอไปดูแกะได้ไหมคะ
โอเคค่ะได้ค่ะ ได้เลย แกะลูก อืม เขากำลังทานอาหารกันอยู่นู้ดุนะระวังเอามือตัวเองออกมา นี่แกะน้องแกะน้องแกะ
น้องแกะระวังโดนปัก
นี่ไง นี่แกะอีกหนึ่งตัว น้องแกะน้องแกะ
แม่ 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 แม่แม่
อืม กี่ตัวคะกี่ตัว
หนึ่ง สอง
นับนานมันมีหลายตัวมีอยู่สองตัวค่ะ
เมื่อกี้เห็นเห็นตอนตรงนู้นนะ เห็นเป็นฝูงเลยค่ะ
<laughs> มีอยู่สองตัวค่ะ เสียงนก
โอ้ no
ดังมาก ไปเราต้องกลับกันแล้วนะคะลูก
อยากไปดูกอล์ฟอ่ะ
เดี๋ยวเราไปเรียนดนตรีไม่ทันนะคะ
ค่ะ
ไปลาท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
โซนนี้เป็นโซนห้องพักสไตล์รีสอร์ทนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากจะนอนเต็นท์นะคะ หรือบางท่านก็อาจจะมีญาติผู้ใหญ่มาเที่ยวมาพักด้วยนะคะ ก็สามารถจองแบบเป็นห้องพักแบบนี้ได้นะคะ จะมีทั้งโซนห้องที่ติดกับ แม่น้ำนะคะ ติดกับบึงด้านหลังนะคะ เปิดระเบียงออกไปก็จะเจอบึงตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์อีกหนึ่งจุดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ประมาณหกหลังนะคะ หกหลังเล็กนอนได้ประมาณสองคนต่อหลังนะคะ ใครที่มาเป็นกรุ๊ปเป็นหมู่คณะก็สามารถมาจองโซนนี้ได้นะคะ เต็นท์หลังเล็กนะคะ ราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ต่อหนึ่งคืน ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ปลีกวิเวกออกมานะคะ มีอยู่เต็นท์เดียวนะคะ ในโซนนี้เลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบแบบเงียบๆนะคะ ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ จองเต็นท์นี้ได้เลยค่ะ
ครับนี่ก็เป็นเต็นท์หลังใหญ่นะครับ หลังใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลย สามารถนอนได้ สี่ถึงหก คนนี่ครับภายใน ก็จะแบ่งเป็นสองห้องนะครับ ห้องหนึ่งก็นอนได้สบาย